สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องกันดาพาลุยพากินนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ กันดาก็จะพักเรื่องต้นไม้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไปเที่ยวค่ะ นี่เลยค่ะ พาดูบรรยากาศข้างทางนะคะ ดูความร่มรื่นนะคะ ต้นไม้ ข้างทางนะคะ ทางที่เราไปตรงนี้ก็คือเลาะตามเขานะคะ เลาะเขาขึ้นไป กันดาจะพาไปเที่ยววัดค่ะทุกคน วัดเขาเรียกวัดดอยเขาควายค่ะ จะพาไปดู แมงสี่หูห้าตาค่ะทุกคน สำหรับท่อนนี้นะคะ กันดาก็ขอพากเสียงทับนะคะ เพราะว่าเสียงลมดังมากเลยค่ะ วันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปค่ะ ดูค่ะ มีคนมาเดินออกกำลังกายนะคะ ปั่นจักรยานก็มีค่ะ ทางที่เราไปนี่ก็คือจะขึ้นดอยตลอดนะคะ ขึ้นดอยตลอดเลยนะคะ ก็ไม่ได้ชันมากแต่ว่า ก็จะขึ้นดอยตลอดเลย มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วค่ะ วัดดอยเขาควายค่ะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินดูรอบๆกันนะคะ คือแบบขึ้นมาสูงมากๆเลยนะคะ ดูตรงนี้นะคะ ให้เราจะให้ดู วิวข้างล่างค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ เรามาถึงแล้วนะคะ อันนี้บันไดตรงนี้นะคะ เป็นทางเดินลงไป เขาบอกว่าเป็นทางเดินลงไปถ้ำนะคะ ถ้ำแมงสี่หูห้าตา แต่วันนี้เราจะไม่ลงนะคะ กันไดไม่ลงนะ เพราะว่า มาค่ำมาแบบว่าเวลามันใกล้จะหมดแล้วนะคะ พาดูวิวรอบๆนะคะ ความสวยงามของวัด วัดนี้ก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะเพื่อน สวยไหม สวยนะคะ นี่ค่ะ ดู พญานาคสามเสียนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูวิวข้างล่างนะคะ ว่าสวยแค่ไหน จะพาดูวิวข้างล่างว่าสวยแค่ไหน จะพาดูมุมสูงนะคะ นี่คือวิว ข้างบนค่ะเพื่อน เราขึ้นมาอยู่ข้างบนวัดแล้ว แล้วก็มองไป เห็น จังหวัดเชียงรายค่ะ ตึกสูงๆตรงนั้นนะคะ ตึกสูงๆตรงนั้นเป็นตึกอะไรโรงพยาบาลเหรอ ตรงนั้นนะคะ ที่มองเห็นตรงนี้นะคะ ที่มือชี้นี่นะคะ นั่นจะเป็นตึกโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ นี่ตรงนี้ค่ะ ตรงที่มือชี้นะคะ ตรงนี้คือวัดห้วยปลากั้งนะคะ ที่กันดาเคยพาไปนะคะ วัดห้วยปลากั้งค่ะ มีเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่เห็นไหมคะ ตรงนู้นนะคะ นี่ตรงมือนะคะ ตรงที่มือชี้นะคะ วิวสวยมากๆค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ บนนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูแมงสี่หูห้าตานะคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบไหน นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ แมงสี่หูห้าตานะคะ ใครเคยเห็นบ้าง มีใครเคยเห็นบ้างคะ ดูสิคะว่าเขาเหมือนตัวอะไร เหมือนตัวอะไรคะเพื่อนๆ ดูนะคะ ดูหน้าตาเขาน่ากลัวมากเลยอะ ดูเล็บเขาเหมือนหมีเลยนะคะ ลำตัวแล้วก็หน้าตาหัว เดี๋ยวเราจะพาดู นะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้ ตัวใหญ่มากๆนะคะ ตัวใหญ่มากเลย นี่ค่ะ คือแมงสี่หูห้าตานะคะ สำหรับแมงสี่หูห้าตานี่เขาก็มีตำนานนะคะ มีตำนานเล่ามาเนาะ เดี๋ยวไว้ กันดาจะเล่าให้ฟังนะคะ คลิปหน้าเนาะ หรือว่า เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวไปหาประวัติก่อนนะคะ ว่าเขามีตำนานมาว่ายังไง แล้วก็ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ แมงสี่หูห้าตาเนาะ นี่เลยค่ะ หน้าตาเขาเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะไปหา สอบถามผู้รู้สอบถามคนเฒ่าคนแก่นะคะ ว่า แมงสี่หูห้าตาเขามีตำนานความเป็นมาว่าอย่างไรนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น ที่บรรจุนะคะ พระธาตุนะคะ อันนี้กันดาก็ฟังเข้ามาเนาะ ใครที่รู้ นะคะ ขอความรู้หน่อย สวยงามค่ะ อันนี้คืออยู่บนแบบว่ายอดดอยเลยนะคะเพื่อน ขี่รถขึ้นมา สูงมากๆค่ะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ กันดาก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มาดูว่ากันดาจะพาไปทำอะไรอีกนะคะ พาไปดูต้นไม้หรือจะพาไปเที่ยวนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ